สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอลครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายพาเลาะ จะพามาชมว่าวจุฬาอาจารย์ป่อง ไม่ล่าสุดครับผมนี่ จะ
เมตรแปดสิบเซน
เมตรแปดสิบเซน โอ้ดวงใหญ่อาจารย์
เมตรแปดสิบเซน
ครับสนู
แต่ว่าว่าวดวงนี้ บ่มีสูตร
บ่มีสูตร
บ่มีสูตรเฮ็ดเอาเลยมากเอาเลย
<laughs>
ว่าจะว่าวจุฬาแบบนี้ก็เฮ็ดซื่อๆว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น
อืม ว่าบ่มีสูตรพี่น้องผม ว่าวจุฬาอาจารย์ป่องบ่มีสูตรผู้ใดถามถามหาสูตรนี่บ่มีเด้อครับเด้อ <laughs> อัน
ไปรุ่นกันว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเท่านั้น
เออมันบ่มีลมเนาะมื้อนี้เนาะ
ลมบ่มี
อืม คือปล่อยบ่ได้ดอกคือ นี่กับสนูสนูเพิ่นไปเฮ็ดกับพ่อใหญ่ชายแหละครับผม สนูขนาดคันร้อย เจ็ดสิบเซน เพิ่นสิใส่ติดหัววาว
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบ่ เจ็ดสิบผู้ใดอาจารย์ อืม เอ้าไปลุ้นกันพี่น้องสนูดังหรือบ่ดัง ลมมาจังหวะจวด มื้อนี้บ่มีลมครับผม บรรยากาศปีใหม่ลมไม่มี สนูอาจารย์ปอง <laughs> เฮ็ดคักเฮ็ดคักหลายเด้ออาจารย์เดี๋ยวผู้เฒ่าด่าดิ ขึ้นฟ้าผู้เฒ่าด่าดิ ขึ้นฟ้าผู้เฒ่าจม <laughs> บ้านนี้เพิ่นก็สิ ติดว่าวจุฬาเตรียมบินครับพี่น้องผม สวัสดีครับพี่น้องผม บ้านนี้ก็ได้เวลามา ทดสอบว่าวจุฬา ร้อยแปดสิบเซนของอาจารย์ป่องครับผมบ้านนี้ พูดละ โรงเรียนบรรบากคุณละครับครับผม หมองโยน แห่อาจารย์ป่องแรง
ลมบ่มี
บรรยากาศร่มร้อนพี่น้องผม
ลมไม่มี
นี่
ไปไม่ฮอดแต่บ่ถึง
อืมจักสิผ่านบ่ผ่านขึ้นบ่ขึ้น รุ่นกันครับผม เดี๋ยวอาจารย์ป่องไปแล่นเอง ไปแล่นได้เจ้า
เออ
เดี๋ยวเขาสิโยน พูดแล้วครับผม มองโยน โรงเรียน สวัสดีสีพานนี่มั้ง ฮะ ให้ก็ เล่นไกลเติบอยู่ดิ เล่นไกลเติบอยู่ดิ เออ ครับผม ตอนนี้ก็มาหอดสนามบินเป็นที่เรียบร้อยพูดอาจารย์ป๋องมุนยุ้ยไกลพุ่นครับผม มาโยนอยู่ในบริเวณโรงเรียนครับผม โรงเรียนบ้านเราบากครับผมพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับผม กับบรรยากาศลมมันร้อนนี่ครับผม ลมบ่แห้งพี่น้องเบิ้งท้องชาติแล้วครับผม ปิวแวงอยู่ มาลุ้นกันพี่น้องขึ้นหรือบ่ขึ้น สามสองหนึ่งไป ไอ้ ไอ้ ไปบ่ไปพี่น้องผม อ้าวหัวคิดเติม <laughs> เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวไหมอาจารย์ เดี๋ยวไหมพี่น้องผม <laughs> ว่างันหัวคิดตึงเลย <laughs> ลมบ่มีครับผม ไปเด้อ เอาไป ไอ้ บ่ไปพี่น้องผม บ่มีลมครับผม ลมไม่มี ครับพี่น้องผม ว่างันพ่อยิบพองแล่นบ่ขึ้น พ่อยิบใส่แล่นเองวัดนี้ เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นครับผมขึ้นบ่ขึ้น เดี๋ยวเด้อเชือกขึ้นตึง ตึงทำตัวนึงไป ครับพี่น้องผม หมู่เขาพากันฉลองปีใหม่ พ่อใหญ่ไส้กับพ่อใหญ่ป่องมาแลนวาวครับผม คืนที่รีเรียบร้อยบาทนี่ นี่ครับพี่น้องผม
เราไม่สุด
วาวบ่มีสูตรพ่อใหญ่ป่อง เบิ่งขย้อนเสื้อให้
มันยังเป็นจังไรอีกอยู่
ฮะ
มันยังเป็นจังไรอยู่ คือเป็น
มันล่มลางล่มลางบ่มีแต่ว่าล่มเทิงแห้ง ล่มเทิงแห้ง
มันเป็นจังไรคือเป็นงูงูงูจังซี่
มันล่มบ่พ่อ เดี๋ยวล่มพ่อบาดนี้ ถ้าล่มแห้งบาดนี้ นิ่งเนี่ยบาดนี้ บ่มีร่องวาวเดืองนี่
โอ้ยใครตัวมันแล่นระบาดเดียวเนาะ
เจ้าแล่นสองบาทข่อยแล่นบาทเดียว <laughs>
คนเลยว่าบ่เป็นเว้ย เคยเรียนแต่เครื่องบินเนาะ
เออ
เครื่องบินบ่ได้เรียนยากติหรอ
ครับผมฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเด้อ
โอ้ยเสียงเสียงน้อง
เขาพากันฉลองปีใหม่เจ้าของพากันมาเรียนว่าว
ไปผูกใส่ก็ ความสายไฟไปผูกแค่นี้ก็คือ
ฮะ
ย่านไม่เลยไปผูกแค่นี้อยู่
ไปผูกเงื่อนเย่พุ่นละ
นึกว่าเขาสิปล่อย
คุณพี่น้องผมว่าวเฮา สุดยอด นี่เทศเทื่อเดียวเด้อนี่ เทื่อแรก ฮะ เทศเทื่อแรกครับพี่น้องผมกับบรรยากาศร่มอ่อนๆเบาๆ ขึ้นได้เสยว่าวอาจารย์ปองสุดยอดครับพี่น้องผม พุ่น เอฟ ซี เพิ่นก็บอกมาปล่อยวาว สุดยอดว่าวอาจารย์ปองครับพี่น้องผมสีบ่ลงถือโรงเรียนบ่ละวัน
บ่บ่
<laughs> นี่ครับเจ้าของว่าวเฮา เอาเกิบมาเลยนะเกิบเกิบเกิบมาแล้วบ่ ไปเอาถังมาบาดนี้
เดี๋ยวเขาสิจูงไปทั้งพุ่นผูกแค่นี้
จูงไปจูงไป สุดยอด สุดยอดอีหลีว่าวดวงนี่ พูดแล้วครับผม สุดยอดอาจารย์ปองสนุกกระดังม้วนมวน สนุกสูตรอาจารย์ปองกับพญายไส้ผ้ารอครับผม พูดว่าวเฮา